ไม่ได้สอนแล้วไปจ่อห้องอื่นก่อนแล้วร okay. ุ้โอใช่ใช่นิดหน่อยอี้ก็ผากสักพักเลยบวาจะได้สอนยัมากักไห

so okay. 32, 32 yeah. for yeah. the red, and yeah. For yeah. Uh, 44. Yeah. 44, 44 for alphabet, and 32 for the Okay, So So when you underline, you underline the Okay, we just uh, the like uh, this one. Uh, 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 ก็มีสีส่นคอไม้ให่อทองนะคะใหญ่คอยม่คอเกอหญ่อจ้อเทาอไม่เปคอาดคไป